เธอรู้ไหมมีเพื่อนเราเดือดร้อนแล้วมีมนุษย์มาช่วยนะ จริงเหรอยังมีมนุษย์สนใจเราด้วยเหรอ เรารู้เรารู้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
ตอนนั้นขับรถไปส่งของครับผม แล้วก็กำลังกลับร้าน แล้วก็เจอแมวอยู่ตกน้ำอยู่อะครับผมที่ข้างคลอง ตอนแรกที่เจอน้องหมดแรงแล้วอะครับผม เพราะว่าว่ายน้ำช้าๆ แล้วก็เหมือนหายใจโรยรินแล้วอะครับผมเลยรีบวิ่งไปช่วยอีกฝั่งครับ พยายามจะหาไม้ช้อนน้องขึ้นมาครับผม แต่ว่าน้องน่าจะกลัวไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ เลยก็ว่ายหนีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ พยายามเอาเอาไม้อะครับเขี่ยให้ให้น้องเข้ามาใกล้ๆฝั่ง แล้วก็พยายามจะโหนตัวเอาขาครับเกี่ยวเกี่ยวน้องขึ้นมา แต่ว่าน้องฉลาดกว่าที่คิดไว้ คือแบบน้องก็พยายามเกาะขาแล้วก็ไต่ตัวขึ้นมาครับผม มารู้อีกทีหนึ่งคือน้องน้องน้องมีเจ้าของครับผมตอนช่วยเสร็จเพราะว่าพี่คนที่ไปตามเจ้าของอะครับผมแล้วก็เจ้าของเขาก็มารับน้องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม เป็นคนรักแมวอยู่แล้วครับผมเพราะว่าที่บ้านก็เลี้ยงแมวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับเป็นทาสแมวอยู่แล้ว แมวเขาก็มีหัวใจเหมือนมนุษย์อะครับผมก็อยากให้อยากให้ทุกคนเห็นใจเขาว่าเราเราฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องแต่ว่าการกระทำเขาเขาก็รักเราเหมือนกันอะครับผมเพราะว่าเขาก็มีหัวใจเหมือนกัน เราเรานั่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็มีมีคนมาคอมเมนต์หลายหลายวิธีอะครับผมว่าช่วยอย่างงี้ก็ได้นะอะไรเงี้ยอาจจะใช้วิธีอื่นช่วยก็ได้อะครับ การที่คนต้องการความช่วยเหลือหรือว่าไม่ว่าใครต้องการความช่วยเหลืออะครับผมเรามีแรงที่จะช่วยได้เราก็ต้องช่วยอะถ้าเป็นเราที่ต้องการความช่วยเหลือเราก็อยากมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยอะครับผม
ขอบคุณนะมนุษย์เมียวเมียว